โลกปรับเราจึงเปลี่ยนนะครับ นี่ก็ก้าวเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ หรือว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มีหลายๆคนถามโค้ชว่าโค้ชขาโค้ชขาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยนะครับ โลกมันเปลี่ยนไปเยอะมากเลย โค้ชมีแนวทางนะฮะในเรื่องของการปรับตัวในเรื่องของการปรับกลยุทธ์ในการทำธุรกิจอย่างไรบ้างนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าห่วงนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเร็วมาก เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเร็วมากจริงๆนะครับ ประเทศไทยเราเริ่มตั้งแต่ยุคเกษตรกรรมเนาะ เป็นยุค หนึ่งจุดศูนย์ มาถึงยุค สองจุดศูนย์ นะครับ ยุคอุตสาหกรรมมายุคที่สามก็คือยุคเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ สามจุดศูนย์ ยุค สี่จุดศูนย์ เนี่ยก็คือยุคของโซเชียลมีเดียนะครับ แล้วก็ยุคที่ห้าเนี่ยก็คือยุคของ เอ ไอ นะครับ เขาเรียกว่า ห้าจุดศูนย์ แล้วก็จะมียุคที่หกด้วยนะ หกจุดศูนย์ เขาเรียกว่ายุคของ Metaverse ยุคของโลกเสมือนจริงนะ แต่ในปัจจุบันนะปีนี้เนี่ยนะครับ เราอยู่ในยุคของ ห้าจุดศูนย์ หรือว่า เอ ไอ ทีนี้พอ เอ ไอ มันเข้ามาเนี่ยอายุของคนเนี่ยก็เปลี่ยนเร็วขึ้นนะครับ เปลี่ยนจากเด็กนะฮะก็เป็นวัยรุ่นจากวัยรุ่นก็เป็นผู้ใหญ่จากเป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็เป็นคนสูงอายุแล้ว แล้วการตลาดเนี่ยก็เปลี่ยนไปนะครับ จากหลายๆคนยังใช้คอมพิวเตอร์ปกติเทคโนโลยีธรรมดาเดี๋ยวนี้มันกลายเป็น เอ ไอ นะครับ ซึ่งมันมีความไวแล้วก็รวดเร็วมาก แต่ทีนี้พอโลกที่มันเปลี่ยนเร็วมากเนี่ยนะครับ มันทำให้พฤติกรรมคนเปลี่ยนนะครับ แล้วก็นะครับทำให้การทำธุรกิจเขาเปลี่ยนไปด้วย ใครที่ปรับตัวได้เร็วนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะได้เปรียบในเรื่องของการทำธุรกิจหรือว่าการทำงาน แต่ถ้าใครที่ปรับตัวไม่เร็วนะครับ ก็อาจจะเสียโอกาสในความก้าวหน้า หรือบางคนอาจจะแป๊กในการทำธุรกิจหรือในเรื่องของการทำงานเลยนะครับ วันนี้คลิปวันนี้เนี่ยโค้ชก็จะมาแบ่งปันนะครับในเรื่องของกลยุทธ์นะครับ หก กลยุทธ์ในการทำธุรกิจนะฮะในปี สองพันยี่สิบห้า ว่าเราควรปรับยังไงบ้างนะครับในฐานะที่ปรึกษาธุรกิจนะครับ เราควรจะปรับเปลี่ยนเราต้องทำยังไงบ้างกับ หก กลยุทธ์นี้นะครับ ก็มาดูฉบับเต็มๆกันเลย ข้อแรกเลยนะครับ สิ่งที่สำคัญเลยในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเราต้องมาทบทวนแผนธุรกิจของเรานะครับว่าถ้าเราไม่เคยเขียนนะโค้ชขอบอกว่าให้หยิบขึ้นมาเอากระดาษขึ้นมาเขียนทำธุรกิจของเราแล้วคิดไม่ออกบอกไม่ถูกเนี่ยเอาอ่าเขาเรียก business model can มามาตารางเก้าช่องเนี่ยถามผู้รู้ก็ได้นะครับว่าเราจะทำธุรกิจยังไง มาฝึกเขียนแผนธุรกิจครับว่าหนึ่งนะครับสินค้าของเราเนี่ย value สินค้าบริการของเราเนี่ยมันเป็นยังไงตอบโจทย์คนปัจจุบันอยู่ไหม customer segment กลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายเราคือใครนะครับ customer relationship เราติดต่อลูกค้ายังไงนะครับ channel นะครับในการที่จะทำ activity กิจกรรมในการทำนะครับหรือว่า partner นะครับหรือว่าต้นทุนกำไรต่างๆ ต้องมานั่งเขียนนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เขียนเนี่ยเราจะไม่สามารถเปลี่ยนเกมเลยนะครับ อันนี้โค้ชบอกว่าปีนี้โค้ชซีเรียสเรื่องของการปรับแผนธุรกิจใหม่นะครับ ข้อแรกสำคัญ ข้อที่แรกแล้วพอเผื่อเราปรับแล้วเรารู้ว่าลูกค้าเราเปลี่ยนเทคโนโลยีมาเปลี่ยนแล้วมาดูข้อที่สองก็คือ ในเรื่องของการพัฒนาสินค้าบริการของเรานะครับให้เหมาะกับพฤติกรรมของอายุของลูกค้าเราในปัจจุบัน และบริการของเราเนี่ยตอบโจทย์เขาไหมนะครับเราจะได้ปรับนะครับเพื่อให้ตอบโจทย์ในยุคปัจจุบันให้กับลูกค้าของเราได้นะครับเพื่อที่จะทำให้สินค้าของเราเนี่ยมันไม่ล้าสมัยการบริการการชำระเงินการดูสื่ออะไรต่างๆนะครับมันจะทำให้ลูกค้าเรามีความรู้สึกว่าเข้าถึงเราง่ายประทับใจนะครับเราอยากที่จะบอกต่อกับธุรกิจของเรานะครับต่อมาตัวที่สามก็คือการใช้เทคโนโลยีนะครับในเรื่องของการลดต้นทุนนะครับแล้วก็ลดเวลานะครับหลายๆคนก็ลุกขึ้นมาทำธุรกิจส่วนตัวเทคโนโลยีหนึ่งที่มันมีบทบาทมากมาลดจำนวนคนคือ เอ ไอ แม้กระทั่งในเรื่องของการผลิตการทำคอนเทนต์การทำสื่อภาพยนตร์การถ่ายภาพโอ้โห เอ ไอ เข้ามาทดแทนมันลดต้นทุนนะครับให้ผู้ประกอบการเนี่ยนะครับสามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายได้เยอะเลยแต่มันก็มีปัญหาครับว่าถ้าเผื่อพนักงานคนไหนไม่ยอมเรียนรู้เรื่องพวกนี้นะครับท่านก็อาจจะเป็นคนที่ถูกคัดออกเนาะนะครับแล้วก็ เอ ไอ เนี่ยนะครับที่เราเรียนรู้แล้วมันประหยัดทั้งต้นทุนแล้วมันก็ยังประหยัดเรื่องของเวลาด้วยนะครับแม้กระทั่งตัวโค้ชเองเวลาเราจะวิเคราะห์กลยุทธ์ทางทำธุรกิจทำคอนเทนต์เนี่ยแต่ก่อนคิดเป็นวันเลยนะแต่เดี๋ยวนี้นะครับใช้ เอ ไอ ช่วยไม่กี่นาทีเราก็ได้คำตอบทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเอามาทำฐาน Database วิเคราะห์กลยุทธ์ในเรื่องของการจัดแคมเปญโฆษณาตามคอนเทนต์นะครับ เอ ไอ generate รูป generate เสียงทำอะไรโอ้โหสารพัดเลยแต่ก่อนต้องไปจ้างกราฟิกนะเดี๋ยวนี้นะครับสามารถคิดเองแล้วให้พักทำทำไม่ได้เลยนั่นคือเรื่องที่ยอดเยี่ยมนะครับในสามข้อนะครับก็คือการใช้เทคโนโลยีนะครับในการลดต้นทุนอันนี้ก็อยากให้ฝากไว้นะครับแล้วต่อมานะครับมาดูข้อต่อไปเลยแล้วกัน ต่อมาในข้อที่สี่นะครับก็คือการพัฒนาตัวเองนะครับแล้วก็พัฒนาองค์กรให้ทันยุคทันสมัยเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะว่าแม้กระทั่งตัวโค้ชเองเนี่ยโค้ชเรียนคอมพิวเตอร์ธุรกิจเนาะเรียนการตลาดนะครับเรียนที่ปรึกษาธุรกิจสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับไอ้ข้อมูลที่เราเคยเรียนรู้เนี่ยมันอาจจะเป็นข้อมูลที่ดีมากๆอยู่แล้วนะแต่ว่ามันไม่รู้ว่ากี่ปีแล้วนะครับแล้วก็ตอนสมัยเราเรียนเนี่ยนะครับมันก็ยังไม่มีเทคโนโลยีเหล่านี้แปลว่าตัวเป็นเป็นคนที่เป็นผู้บริหารเป็น ซี อี โอ เองหรือว่าเป็นระดับ manager เองก็ต้องพัฒนาตัวเองนะครับในการเรียนรู้เทคโนโลยีว่าสมัยนี้นะครับเทคโนโลยีมันไปถึงไหนแล้วนะครับเราจะได้เอามาพัฒนานะครับธุรกิจของเราแล้วก็เอาไปพัฒนาองค์กรของเราให้พนักงานของเราเนี่ยมีความรู้มี competency หรือว่าจะรับพนักงานใหม่มาเนี่ยเราจะได้รู้ว่าสมรรถนะของเขาเนี่ยสเปคเขาแบบไหนที่จะเอาเข้ามาทำงานในองค์กรนะครับพอตัวเรารู้พนักงานเรารู้แล้วก็เราก็สามารถเอาความรู้ตรงนี้ไปพัฒนาตัวแทนฝ่ายขายบางทีตัวแทนฝ่ายขายเนาะไปพัฒนาในการสื่อสารให้ลูกค้าเนี่ยเข้าถึงกับเราได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะเพราะว่าปัจจุบันนี้เรื่องของการตามโลกขอบอกจริงๆนะครับว่า เอ ไอ เนี่ยเขาเหวี่ยงเร็วมากแต่ก่อนเวลาเราเรียนรู้ โปรแกรมใดโปรแกรมหนึ่งมันใช้ได้หลายปีเลยนะแต่ในปัจจุบันนี้การเรียนรู้หนึ่งอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนเดือนต่อเดือนเลยไอ้สิ่งที่เราเคยเรียนรู้เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยเดือนนี้อาจจะใช้ไม่ได้ก็อยากจะบอกเลยว่าการอัปเดตแล้วก็การปรับปรุงความรู้ให้กับตัวเองและองค์กรเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับในปีนี้นะฮะต่อมาข้อที่ห้าก็คือในเรื่องของการเพิ่มนะครับและดูแลช่องทางการตลาดออนไลน์นะครับปัจจุบันนี้ในโซเชียลมีเดียเนี่ยโอ้โหมีหลายช่องมากนะช่องแดงช่องฟ้าช่องเขียวช่องอะไรต่างๆมากมายเยอะจนบางทีแม้กระทั่งโค้ชเองนะครับแล้วขอบอกเลยว่าปัจจุบันตัว ซี อี โอ เองเนี่ยต้องโดดเข้ามาดูแลช่องโซเชียลมีเดียเองด้วยนะครับเรื่องของการสร้าง personal brand นะครับตัวผู้บริหารเองก็จำเป็นที่จะต้องให้ความสำคัญเนาะกับการที่จะมาสร้าง personal brand หรือว่ารู้ช่องทางในเรื่องของการขายสินค้าบริการหรือการติดต่อติดตามลูกค้านะครับภาพลักษณ์ของบริษัทที่ออกไปเป็นยังไงอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับต่อมาข้อที่หกเลยนะครับการรักษาฐานลูกค้านะครับโดยการเก็บนะครับข้อมูลใส่ Database ทีนี้การเอามีข้อมูลลูกค้ากับ Database เนี่ยมันดียังไงนะครับต้องต้องต้องอิงตรงนี้ก่อนเนื่องจาก เอ ไอ ปัจจุบันเนี่ยเขาอัจฉริยะมากนะครับถ้าเราเก็บข้อมูลลูกค้านะว่าลูกค้าซื้อสินค้าแบบไหนมีพฤติกรรมอะไรยังไงเนี่ยนะครับโค้ชลองทำนะครับแล้วก็ไปโยนใส่ เอ ไอ เนี่ยเขาจะบอกกลยุทธ์บอกวิธีการให้เราเลยนะครับว่าลูกค้าคนนี้ควรดูแลยังไงควรติดต่อติดตามแต่ว่าต้องดูประสบการณ์ตัวเราเองด้วยนะนะครับเอาจากประสบการณ์ไม่ได้ไปเชื่อ เอ ไอ ทั้งหมดให้ฐาน Database เนี่ยครับเป็นกลัวการวิเคราะห์การติดตามนะครับให้ Operation ของเราเนี่ยติดตามลูกค้าหรือตัวเราเนี่ยจะได้เอาข้อมูลจากลูกค้าเนี่ยมาพัฒนาปรับปรุงนะครับสินค้าแล้วก็บริการของเราเนี่ยนะครับให้ดีมากยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับสิ่งนี้คือมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับที่ขอบอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะปล่อยว่าฐาน Database ของลูกค้าเนี่ยเป็นเรื่องของตัวแทนหรือฝ่ายขายเพียงอย่างเดียวนะครับแต่ว่าบริษัทเองก็จำเป็นที่จะต้องให้ความสำคัญนะครับหรือว่าตัวเราเองเนี่ยนะครับเป็นผู้ประกอบการเราก็ควรเก็บฐานข้อมูลลูกค้านะครับเพื่อที่จะได้ดูแลลูกค้าได้ในระยะยาวแล้วก็สร้างสายสัมพันธ์ที่ดีนะครับแล้วก็ในธุรกิจปัจจุบันนี้มันมีทั้งเขาเรียกว่าไซส์ใหญ่ไซส์ขนาดกลางแล้วก็ไซส์เล็กแล้วก็ทั้งไซส์มินินะครับเขาเรียกว่าขนาดกลางกับขนาดใหญ่เนี่ยผมเชื่อว่าเขาเอาตัวรอดได้อยู่แล้วนะครับขนาดมินิขนาดเล็กเนี่ยนะครับสองขนาดนี้ที่ยังขาดความรู้เรื่องของการวางแผนธุรกิจหรือขาดความรู้ด้านเทคโนโลยีเนี่ยนะครับโค้ชก็บอกว่าวันนี้นะครับอยากรณรงค์ให้พวกเรานะครับตัวเล็กตัวน้อยลุกขึ้นมาเรียนรู้นะครับลุกขึ้นมาเรียนเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียบ้างเรียนรู้เทคโนโลยี เอ ไอ นะครับแล้วก็เรียนรู้ในเรื่องของการเขียนแผนธุรกิจซึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับแล้วก็การเข้าถึงความรู้ปัจจุบันนี้เราสามารถเรียนรู้ฟรีที่ไหนเยอะได้เยอะแยะมากมายใน YouTube ในอะไรต่างๆนะครับก็อยากฝากไว้นะครับกับหกข้อ ที่โค้ชได้พูดมานะว่าปีนี้การข้อหนึ่งเลยคือการทบทวนแผนธุรกิจถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับข้อที่สองการพัฒนาสินค้าแล้วก็บริการนะครับข้อที่สามการใช้เทคโนโลยีนะครับเพื่อเพิ่มต้นทุนนะครับลดต้นทุนนะแล้วก็ลดเวลานะครับข้อสี่พัฒนาตัวเองแล้วก็องค์กรให้ทันโลกนะครับข้อที่ห้านะครับเพิ่มแล้วก็ดูแลช่องทางการตลาดเพิ่มเติมแล้วก็ข้อที่หกนะครับรักษาฐานข้อมูลโดย Database นะครับหกข้อนี้โค้ชก็เอามาทบทวนธุรกิจของตัวเองเหมือนกันนะวันนี้เรามาแบ่งปันกันนะครับแล้วโค้ชเชื่อว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ สองพันยี่สิบห้า เนี่ยธุรกิจของพวกเราทุกท่านดีอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมไปปรับดูนะครับสวัสดีครับ